ยาวเปล่า
ทุกคนหนูว่ามันใช่ใช่ปะหนูเห็นหู
<laughs> สีชมพูเปล่า เออเออเอออย่ากรีดนะ
สวัสดีค่ะทุกคนจากคลิปก่อนนะคะ ที่เราเนี่ยไปตามล่าหากล่องสุ่มสีแดงมาใช่ไหมที่เราหมุนได้นะคะ ก็ได้เป็นสีแดงก็ตอนนี้นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสามจุ่มที่เราไปซื้อมานะคะ ที่เมกาสะพานเหล็กเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยได้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ย้อนกลับไปดูนะคะทุกคนโอเค
ค่ะ
เรามาดูกันนะคะ ว่าสามจุ่มมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะมีเป็นน้องเป็ด Upset Duck ตาดา
อือฮึ
อันนี้คือแดงนะคะ ทุกคนแดงแบบแดงเลือดหมูอย่างนี้เลย
อ่ะฮะ
นี่อันนี้ก็คือจุ่มแรกนะคะ ต่อมาก็จะเป็น Cry Baby นะคะ เป็น Crying for Love นะคะ อันนี้ก็คือใครบอกไม่แดงน้องฟิล์มงอนอะคือมันแดงแบบแดงมากๆนะคะ
อืม อืม
ทุกคนอ่า
อันนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จริงถูกต้อง ต่อมาอันนี้ก็อาจจะแบบเหลื่อมๆบ้างอะไรบ้าง แต่ก็เอ๊ะแอบเห็นสีแดงนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นมอชิชิฮิปเปอร์ดาดา
โอเค
คือเนี่ยออกมาง่ายก็แบบเอ้ยตามกระแสแต่คือมันมีสีแดงนะทุกคนดูเกือบเนี่ยครึ่งๆเลยอะเห็นไหมเออ
อืม
นั่นแหละนะคะสามจุ่มนี้นะคะ เป็นจุ่มที่น้องฟิวไปซื้อมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ยังไงดี อย่างนี้แล้วกัน
เอาไหนก่อน
หนึ่งสองสามโอเค ตามที่เราเลือกซื้อเลยนะคะ จุ่มแรกที่น้องฟิวซื้อมาจะเป็นอันนี้นะคะ
ได้
ทุกคน Crying for Love นะคะ เป็น Cry Baby
อืม
แล้วคือก่อนหน้านี้ใช่ไหมสมัยนู้นเลยน้องฟิวจุ่มแล้วนะคะ ได้เป็นน้องหมา หมาสีชมพูนี้
อือฮึ
แต่จริงๆอะน้องฟิวอยากได้เชอรี่ทุกคนเชอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันน่ารักมาก นั่นแหละก็ต้องมาดูกัน
มา ลุ้นกันว่าจะได้ไหม
น้องฟิวอยากได้สองตัวนี้ เป็นหมากับเชอรี่นะคะทุกคน
อืม
มาแกะก้านอันนี้สามร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคน
อือหือ
เนี่ยซื้อจากร้าน No Toy No Joy ครับ
จำได้ด้วย
ใช่ค่ะ เฮ้ย ยังยังไม่ดู ทำไม เอ้ย
อะไรเห็นการ์ดแล้วเหรอ
ยังยังไม่เห็นการ์ดแต่เห็นอ c เซสซอรี่มัน
ได้ไหม
ไม่ได้ แต่คือเหมือนที่น้องฟิวเห็นอะในนี้มันจะเป็นพ็อปหัวใจนั่นไง
<laughs>
ไอ้ตัวหัวใจทุกคน โอ้โห
โอ้
ก็ว่าหนักอะไรในตัวนี้น้องฟิวว่าแหละอ่ะทุกคนเอาเหยียบกล้องมานะคะนี่ได้ตัวนี้
อ่าอ่า
น้องมีชื่อว่า Heart Broken นะคะ ก็คืออกหัก อกแตก
<laughs>
โถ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  แล้วคือจุ่มมายังจะได้สีแดงอีกนะทุกคน
เออใช่
ดวงดีเหลือเกิน นี่การ์ดเขาเป็นอันนี้
โอ้สีแดงอีก
แดงหมดเลย มันรู้อ่ะ ไปน้องฟิวขอแกะ ชึบ ตาดา
อืม
แล้วก็มีหัวใจอันเล็กอยู่ข้างๆ
อือหือ
แล้วก็การ์ดเป็นอย่างนี้
โอเค แดงจริงๆ
แดงเลยอ่ะทุกคนดู
<laughs>
อะไรเนี่ยแต่ว่าเออก็น่ารักน่ารักดีกรุบกริบนะคะทุกคน
อ่า
ต่อมาอันที่สองของเรานะคะ ที่เราไปเลือกซื้อมานะคะ เป็นตาดา มอนชีชีฮิปเปอร์สนี่
อันนี้ออกใหม่เลย
ของใหม่เลยนะคะทุกคนคือก่อนหน้านี้เราก็ทำคลิปตามล่าหาน้องไปนะคะทุกคนคือร้านนั้นเราได้มาหกร้อยห้าสิบแต่ว่าร้านเนี้ยหกร้อยยี่สิบ
อันไปดูด้วยนะว่าฟิวอะได้ตัวไหน
ใช่อะแต่ว่ามาดูในคอลเลคชันนะคะมีทั้งหมดหกแบบมาดูมาดู ตา
จะได้ซ้ำไหมเนี่ย
มีหกแบบนะคะทุกคนแต่ว่า secret อะคืออะไรยังไม่รู้ไม่มีคนได้เลยหนูยังไม่เคยเห็นคนได้เลย secret
อืมก็เขาเพิ่งออกไง
ใช่
แล้วถ้าฟิลได้อะ
คนแรกในประเทศไทย
เออ
มาดูกันแต่ว่าอันนี้มันแดงอยู่นะทุกคนเราถามพี่เขาแล้วว่าพี่คะอันนี้มันสีแดงไหมพี่เขาบอกว่าแดงค่ะ
อ่ะหยวนให้เพราะว่าซองข้างในสีแดง
เอ้ยนี่เห็นไหมแม่ spoil เลยว่าซอสข้างในมันสีแดงนะคะ จุ๊บจุ๊บ
ไว้เอ้ย ยาวเปล่า
ทุกคนหนูว่ามันใช่ใช่ไหมหนูเห็นหู
สีมูเปล่า เออเออเอออย่ากรีดนะ
ทุกคน Oh my god เราได้ตัวแพงสองตัวคุณแม่
เอ อ
my god ทุกคนแป๊บหนึ่ง คือน้องเฟรเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะดูคลิปก่อนหน้านี้แหละมาเราพาน้องมาอวด
เออ
Oh my god ชีทำเป็นเล่น
เออ
ว้ายทุกคนอันนี้คือก่อนหน้านี้นะคะที่เราไปซื้อมา
คือสองสีเนี้ยเขาอัพราคาเลยนะขนาดแบบแกะแล้วอ่ะ
ใช่เป็นแปดร้อยแปดร้อยเก้าสิบทุกคน
อืม
ดูดิ
นี่
เห็นไหมล่ะ ถือว่าดวงเราดีทุกคนโอ้ เฮ้ยแล้วมันเป็นคู่กันเลยอะแล้วน่ารักมาก
เออ
ให้ดูตัวนี้กันตัวนี้ตัวเด่นเราจุ่มได้เมื่อกี้นะคะแล้วก็จุ่มก่อนหน้านี้เฮ้ย
เออ เอ้ ย
ทุกคนเราไม่ได้มี moment ดวงดีแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ
เออ
จัดว่าดวงดีดวงเด็ดเลยอะเนี่ยนี่นะคะทุกคนเฮ้ยปิดคลิปเลยไหม
ไม่ได้เลยอีกกล้องนึง
เออยังไม่ได้ยังเหลืออีกจุ่มหนึ่งเฮ้ยทุกคนน่ารักมาก ทุกคนคือมันมี trick ถ้าแบบลองหยิบมาสักจุ่มสองจุ่มแล้วอันไหนหนักสุดก็อันนั้นแหละแค่นั้นเลยทุกคนไม่
อันไหนที่แบบเขาหลวมๆคือไม่ใช่นะมันจะมีตัว
ใช่อันนี้ อันนี้มันก็แน่นแต่ไม่ได้แน่นจนเหมือนแบบ Sonny Angel ทุกคนมันก็แบบแน่นกว่าอันอื่นแล้วก็หนักกว่าแค่นั้น
อืม เพราะอันอื่นเขาจะเตี้ยกว่า
ใช่เนี่ยดูในอันนั้นสิโอ้ทิ้งเลยกงกล่องคือแบบทุกคน
อืม
get ไหมว่าตัวอื่นอะขนาดมันก็ใกล้ๆกันแต่ว่าอันนี้มันหนักหูไง
อืม
เออโอ้ยไอ้บ้า นี่วางไว้ก่อนนะคะทุกคนสำหรับน้องอันนี้ขอเก็บแล้วกัน
<laughs> จ้า อืม
มาต่อมานะคะจุ่มสุดท้ายก็จะเป็น Upset Duck นะคะ Crazy Circus Duck นะจ๊ะ
เราไม่ได้จุ่มเป็ดนานแล้วนะ
จริง
อันนี้เป็ดตัวละห้าร้อย
ใช่ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเวอร์ไหนอะทุกคน
อืม
แบบมันอาจจะออกมานานแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่น้องฟิวเพิ่งเห็น
อืม
ตัวห้าร้อยมันไม่ได้ up ขนาดนั้น
เราเพิ่งเคยจุ่ม
ใช่ไม่ได้ up ขนาดนั้นก็แปลว่าน่าจะออกนานแล้วแหละ
อืม
ในคอลเลกชันนะคะก็จะมีเป็นอย่ามาดูเร็วมีช้างนะคะ มีเป็นตัวตลกนะคะ มีตัวนี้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 น้องฟิวอยากได้ตัวนี้จับตัวนี้
อือหือ
แล้วก็มี secret ด้วยแต่เนี้ยน้องฟิวลองจับแหละมันหนักมากหนักสุดในนั้นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน
ถ้าได้ช้างตัวกล่องนี่ต้องใส่เขาไม่ค่อยหลับเดินนอนนะเนี่ย
อืม
ดูตาค้ำ
ตาคล้ำๆเหมือนตาปูด
ๆอืม
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเลยเหรอ
จะไปรู้ไหม
อ๋อ ยัง เฮ้ย แต่ว่าเก็บ prop ไปก่อน เดี๋ยวมันเห็น prop
อืม
นี่
อ่า
มา ตัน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 
แตแต่ ได้อะไร
อ๋อตัวตลกตกใจนึกว่าได้ช้าง เอ้ยได้ตัวตลกทุกคน
<laughs> ตลกตลกอ๋อ
ตัวนี้ตัวที่สองน้องมีชื่อว่า มิมี่ คราวดักนั่นแหละ
อืม
มาดูหมวกน้องกันดีกว่าเต้นเต้นเต้นโอ้ยตกใจเห็นตาคล้ำๆ
อืม
แต่คือเนี่ยน้องเป็นแบบสีเข้มนะทุกคนแล้วหมวกก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
หมวกใส่ยังไงอะ เอ้า
มันมีสองใบเปล่า
เอ๊ะ อ๋ออะไรเนี่ย ต้องไปขอดูในแบบก่อนอันนี้ อันนี้คือชุดเขา
เออ
ใส่ยังไงอะทุกคน
ใส่เข้าไปในทั้งตัวเลย
อ๋อใส่ตรงขานี่ใส่อย่างนี้
เออ
เอ๊ะทุกคนดู
อืม
เหมือนอยู่ในไข่อะ อ๋อเป็น feel เหมือนตัวตลกเด้งดึงได้ดึงดึงดึงอย่างนี้
อืม อืมอืม
อ่า แล้วก็หมวกนะคะทุกคน
อืม
เขามีอ่ะตัวคล้องให้อยู่เนาะ น่ารัก
อ่ะ
แต่นี่จะแบบไม่ค่อย colorful เท่าไหร่นะทุกคนจะมา feel แบบ
อืม
dark dark หน่อย
มันจะเป็นสีเทาอ่ะเนาะ
ใช่ นี่อัพเซตดักของเรานะคะ เป็น feel แบบตัวตลก
งานโอเคอยู่นะ
นี่เราก็จะดึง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 
เออ
ถือว่าน่ารักนะทุกคน น้องฟิวว่าอาจจะมีซ้ำน้องฟิวอยากได้ตัวนี้ที่มันเป็นแบบคุณขายลูกโป่งอ่ะ เป็นบอลลูนนะ
อืม
ก็จะถือว่าโดยรวมถือว่าน่ารักนะคะทุกคนแล้วดูการ์ดน้องจะเป็นเหมือนตั๋ว
แล้ว แล้วอย่างช่วงเนี้ยราคากล่องสุ่มเขากล่องจุ่มอะราคาไม่ค่อยแรงอืม
ใช่ราคากำลังน่ารักเลยกำลังแบบควรค่า
ใช่เขาไม่ได้แบบอัพราคา แบบแพงเวอร์เหมือนเมื่อก่อน
ใช่อยู่ในช่วงควรค่าแก่การเก็บนะคะ แล้วคือตัว
อืม
ตัวการ์ดเขาก็จะเป็น feel เหมือนตั๋วไปขึ้นเล่นเครื่องเล่นอะไรเงี้ยตั๋วสวนสนุกอะไรงี้เออ
อืม เป็นเวที
ถูกต้องแบบเจ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยแบบนี่ค่ะ
อืม
คุณพนักงานยื่นยื่นตั๋วค่ะ นี่เออแต่ถือว่ากล่องจุ่มสีแดงเราถือว่าได้ดีนะเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ย่
อืม ใช
ค่อนข้างจะดีนะคะ ทุกคนอาจจะอยู่ที่มือคนเอ้ยแต่ถือว่าอันนี้ก็น่ารักนะทุกคนอะดูนี่น้องจะเป็นแบบใจแตกอะไรอย่างงี้นะคะ
เออ อืม อันนี้
แล้วก็มีเป็นน้องเป็ดด้วยนะคะแล้วก็ตาดา
อืม อื
มันซีซีนะคะทุกคนถือว่าอันเนี้ยเราไม่ค่อยได้ทำคลิปแนวนี้เนาะที่แบบว่าให้ซื้อตามสีอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่จะเป็นงบใช่ไหมถือว่าเฮ้ยรุ่งนะคะทุกคนเนี่ยจุ่มมาได้ของด
ม อืม ใช่ ครั้งหน้าถ้าแบบว่าให้จุ่มตามสีอีก
ี
เม้นบอกเราด้วย
ใช่หรือว่าแบบใครอยากให้เพิ่มสีอะไรมาก็เมนได้นะคะทุกคนแต่ว่าที่น้องฟิวแบบไปใส่ในวงล้อก็จะเป็นสี
อืม
basic นั่นแหละก็จุ่มมาได้เป็นสีแดงนะคะทุกคนแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยนั่นแหละแล้วก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย